นี่นะครับคือการแข่งขัน วิบากมอเตอร์คอร์ส เวฟกับเวฟนะครับตอนนี้ พวกเรา กำลังแข่งขันนี่สนามเลขแปดนะครับตอนนี้ โอ้เข้ามากันแล้วครับเข้ามากันแล้ว เข้ามาแล้วหนึ่งคันเวฟสีน้ำเงินขึ้นมานะครับโอ้โห เขาทิ้งห่างกันเลยโอ้โห มากเลยครับขณะนี้ ไปแล้วโอ้โห เก่งมากเลยครับ พอเขามาอีกแล้ว เขามาอีกแล้ว เขามาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ไปแล้วโอ้โห อันนี้มันทำไมเยี่ยมยอดจังเลย แน่นอนมากครับแน่นอน เขาเยี่ยมยอดกันจริงครับ โอ้ ตอนนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับมาแล้วโอ้เวฟสีน้ำเงินมาแล้ว โอ้แล้วก็เหินไปโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเขาแซงกันไปแล้ว โอ้โห อืมเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้ว เอาคันนี้มาโอ้โอ้โห ไปอีกแล้วครับอันนี้ เขาคงจะหยุดแล้วนะครับ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายรอบตัดเชือก มาเขามาแล้ว เขามาแล้ว เขามาแล้ว เยี่ยมยอดจริงๆเลย โอ้โห เขาเก่งจริง เขาเก่งจริง โอ้โห โอ้โห เก่งกันมาก